แนะนำอนิเมะมาใหม่ครับซาซากิกับพีจังซึ่งบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นอนิเมะต่างโลกที่สนุกมากๆเห็นว่าเป็นต่างโลกอย่าเพิ่งข้ามนะเรื่องนี้หนุกจริงมันจะเป็นเรื่องราวของซาซากิที่เขาเนี่ยเป็นมนุษย์เงินเดือนครับกับพีจังที่เป็นนักปราชญ์จากต่างโลกกลับชาติมาเกิดในร่างของนกกระจอกหรือนกพิราบสักอย่างเนี่ยเรียกไม่ถูกเหมือนกันซึ่งทั้งสองคนเนี่ยพอได้มาเจอกันปุ๊บ ก็ได้ทำสัญญาทำให้ตัวซาซากิกลายเป็นจอมเวทครับทีนี้พอซาซากิกลายเป็นจอมเวทเนี่ย ซาซากิเนี่ยเป็นอัจฉริยะทางด้านเวทมนต์เลยครับคือมีเวทอะไรเนี่ยแกสามารถฝึกได้เลยว่าเวทที่คนอื่นฝึกเป็น10 ปีแกเนี่ยฝึกไม่กี่วันไม่ทำได้เลยเว้ยโคตรโหดทีเนี้ยเนื่องจากว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนเงินมันก็น้อยใช่ไหม ทีนี้พีจังก็เลยเสนอว่า นายอยากรวยไหม ง่ายๆเพียงแค่ยกหูเอ้ยไม่ใช่นายอยากรวยไหมงั้นเอาของจากโลกของนายอะไปขายที่ต่างโลกที่ฉันจากมาสิทำให้ซาซากิเนี่ยรวยอื้อซ่าในโลกนั้นเลยครับ คือพระเอกเอาของไปขายที่บริษัทแล้วก็ยังเปิดร้านอาหารของตัวเองด้วยทำให้ได้ทั้งเงินได้ทั้งอาหารในโลกนั้นและได้นอนเตียงดีด้วยครับจนกระทั่งชีวิตของพีจังกับซาซากิเนี่ยได้มาพลิกผันอีกครั้งหนึ่งเมื่อเจอกับองค์กรผู้มีพลังพิเศษแล้วองค์กรนั้นเข้าใจว่าไอซาซากิมันมีพลังพิเศษแต่จริงๆแล้วมันเป็นจอมเวท พีจังก็เลยบอกว่าถ้านายข้องใจนักนายก็ลองเข้าไปในองค์กรนั้นดูสิและปรากฏว่าพอซาซากิได้เข้าไปทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะตัวตนของผู้มีพลังพิเศษเนี่ยมันก็คล้ายๆกับตัวตนของพวกจอมเวทในโลกที่พีจังจากมาโลกแฟนตาซีอ่ะบอกเลยว่าเรื่องนี้แม่งมันมากๆตอนแรกเนี่ยแม่งฉายประมาณถ้าไปจำไม่ผิดนะ48นาทีคือแบบ ไอ้48นาทีเนี่ยอยากให้ไปลงกับเรื่อง Solo Leveling มากเลยแต่แม่งไม่มีแต่เรื่องนี้มีเว้ยซึ่งเรื่องนี้ฉายทาง Muse Thailand ด้วยส่วนตัวนะเนื้อเรื่องให้10งานภาพให้ประมาณ 7.5 ครับเป็นอนิเมะนอกกระแสของซีซั่นนี้ที่มันมากๆครับไหนใครดูแล้วมาคุยกันใต้คอมเมนต์ได้นะถ้าชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Otabest ด้วยนะครับขอบคุณครับ